Key Success ที่เราใช้มันจนถึงปัจจุบัน เรามีทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ มีพนักงานท่านหนึ่งคือวันก่อนมันเอากระดาษวาดสีน้ำมาที่ร้าน เขาบอกว่าขอไปหยดสีลงไปในในกระดาษหน่อยดูวิธีการซึมของน้ำ เพราะอยากตอบลูกค้าได้ว่ากระดาษเนี่ยมันซึมยังไง จำคำหนึ่งของที่คุณยายเขาพูดได้ว่าอย่าไปขายของแพงนะลูก เพราะว่าเขาเป็นนักเรียน เรารู้สึกว่ามันไปได้อีกไกลถ้าทำโปรแกรมให้ได้ดี ก็เลยสนใจที่จะทำ คือใช้ อี อาร์ พี ใหม่หมดยกเครื่อง แล้วก็ทำเว็บไซต์ เกิดยอดขายออนไลน์
อ่า
สิบ ล้านนะพี่ สิบ ล้านที่ทุ่มไปกับเว็บนะ
รายได้จากโลกออนไลน์ มันเยอะมากขนาดไหนมันเยอะ
มันแปลกมากพี่เปอร์
อ่ามันแป๊ก
ทำไปทำมาได้วันละสามร้อย วันนั้นร้องไห้เลย